สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับรับสู่ช่องนาทีขยี้ข่าวนะครับ สี่ อี พี นี้นะครับนะ ก็ ไม่อยากจะ อะไรมากมาย นะครับ ทุกท่านต้องดูสาเหตุนะครับ คนถ้ามีเหตุผลนะครับ ต้องดูสาเหตุ มันเกิดขึ้นจากอะไร และเรื่องนี้นะครับนะ ผมไม่ได้เป็นต้นเรื่องสาเหตุ ที่ทำให้ทุกอย่างมันบานปลาย สุดท้ายนะครับนะ มันก็มาลงที่ผม ก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้ไม่ได้อะไร นะครับ และผมก็ เคยพูดไปแล้วนะครับนะ เรื่องเรื่องเก่าๆ ซึ่งผมก็น้อมรับนะครับ ในสิ่งตรงนั้น นะครับ แต่บางครั้งนะครับคำพูดเนี่ยนะครับ มันก็สามารถบั่นทอนจิตใจของเราได้ นะครับ คนอย่างผมนะครับ น้ำตาที่ผมไหลเนี่ยนะครับ มันเป็นน้ำตาที่ไหลออกมาจาก หัวใจของผม ความรู้สึกของผม ผมจะไม่เสียน้ำตาให้กับคนอื่น คนที่ผมไม่รัก คนที่ผมไม่นับถือ คนที่ผมไม่เห็นค่า คนไหนที่ผมไม่ชอบ คนไหนที่ผมเกลียด แค่หน้าผมยังไม่อยากจะมอง นะครับ อย่ามาล้อเล่นกับ น้ำตาของคนอื่น นะครับ อี พี นี้นะครับนะ ผมก็ไม่อยากพูดอะไรเยอะ <coughs> ผลสุดท้ายนะครับ มันก็มาลงที่ผม เห็นไหมล่ะครับ ทุกอย่าง <coughs> มันก็มาลงที่ผมหมด นะครับ ก็ไม่เป็นไร นะครับ ไม่เป็นไร ก็ ต่อไปนี้นะครับ ก็จะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง ก็จะเล่าข่าว ในสไตล์ของเราเอง นะครับ ส่วนเรื่อง คดีฟาร์ม ใครจะบอกว่าฟ้องฟ้องทิพย์ ก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราคอยดูกันไปครับ นะ เดี๋ยวเราดูกันต่อไป วันนี้จะไม่ออกมาขอโทษอะไรทั้งนั้น เพราะเคยได้ขอโทษไปแล้ว แล้วก็จะไม่ขอโทษอะไรที่พร่ำเพรื่อ แล้วก็จะไม่ค่อยไม่ชอบพูดอะไรที่พร่ำเพรื่อ นะครับ การที่ไปขึ้นติมหยาดในช่องโรสมันเป็นการได้มีเพื่อนคุย ได้มีเพื่อนแลกความคิด นะครับ ได้มีเพื่อนอ่า ให้คำแนะนำชี้นำต่างๆนะครับ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ผมไม่โกรธ ไม่โกรธอะไร ผมชินหมดแล้วครับ กับเรื่องพวกนี้ นะครับ ผมชินหมดแล้ว นะครับ ใครจะพูดอะไร ใครจะว่าอะไรผม ผมน้อมรับหมด นะครับ แต่บางครั้งนะครับ ต้องดูสาเหตุ ว่าต้นเรื่อง มันมาจากใคร นะครับ สาเหตุทุกอย่างมาจากใคร ให้ไปย้อนดู นะครับ หัดโทษตัวเองบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ เอฟ ซี เป็นผู้ที่ รู้เหตุการณ์มาโดยตลอด ผมเนี่ยถูกดึงมาตลอดในเรื่องพวกนี้ จนทั้งที่ผมเนี่ยไม่อยากเข้าไปอะไรมากมาย แต่กับการที่ผมเนี่ย ไปขึ้นจิมยาช่องโรดเนี่ย มันผิดมากเหรอ พวกคุณถึงไม่ชอบผมเนี่ยมันผิดมากเหรอ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมประกาศตรงนี้เลยว่าใครจะเอาสองคนนั้นเอาไป ผมไม่เอานะครับ ผมเจ็บแล้วผมจำนะครับ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย อยู่ให้มีเกียรติ อยู่ให้มีศักดิ์ศรี นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อี พี นี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ ผมจะทำอะไร ถ้าไม่อยากดูผมก็ไม่ต้องเข้ามาดู ไม่ต้องตามติดผมขนาดนั้นก็ได้ นะครับ แล้วก็ไม่ต้อง อะไรมากมายกับเรื่องนี้ นะครับ เมื่อวานนี้ผมไลฟ์สดกลับมาผมเปิดเพลง ผมก็เปิดเพลง เพราะว่าผมพูดพูดไม่ไหว ที่เกียจที่จะพูดอะไร ก็พยายามที่จะไม่พูดอะไร ก็แค่ไลฟ์สดเปิดเพลง นะครับ ในการที่ผมโพสต์ชุมชน นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เอฟ ซี ดูว่าผมโพสต์ว่าไง นะครับ เมื่อวานผมไปโรงพยาบาลมา ผมก็ไปโพสต์ชุมชน ผมไปธุระมา ผมก็โพสต์ชุมชนของผม นะครับ ผมพูดว่าเราไม่สามารถรู้หรอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอ ไม่กล่าวร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใคร ที่สำคัญครอบครัวต้องมาก่อน วันนี้งดไลฟ์สด งดทำคลิป ถ้ามีแรง จะกลับมาทำคลิป นี่คือสิ่งที่ผมโพสต์ นี่คือสิ่งผมโพสต์นะครับ มีการจุดนะครับ ถ้ามีแรงจะกลับมาทำคลิป เมื่อวานนี้ผมทำธุระเสร็จ ผมก็เลยไลฟ์สดไม่ได้พูดอะไร เปิดเพลงให้ เอฟ ซี ฟัง แล้ว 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 ลุงยังบอกว่าผมเนี่ย พูดแล้วทำไม่ได้ ผมงงว่าผมพูดแล้วทำไม่ได้ แค่ผมไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะ นะครับ แล้วก็รูปหน้าปก ต่อ ต่อ ต่อไปนี้ ถ้าไม่ให้ถ่ายเอง จะไม่มีรูปลุงมีรูปป้าอยู่ในปกผมเด็ดขาด ในคลิปผมเด็ดขาด นะครับ ผมงงว่าผมพูดแล้วผมทำไม่ได้ตรงไหน นะครับ วันนี้ที่ออกมาพูดนี่คือ เมื่อคืนนี้ผมเห็นเห็นเขาพูดเห็นลุงเขาพูดนะครับ ผมกลับกับการที่ผมพูดว่าเราไม่สามารถรู้หรอกว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็พอไม่กล่าวร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใครที่สำคัญครอบครัวต้องมาก่อน วันนี้งดไลฟ์สดงดทำคลิปถ้ามีแรงจะกลับมาทำคลิป ดูข้อสุดท้ายครับถ้ามีแรงจะกลับทำคลิป ผมก็มีแรงไลฟ์สดนั่นนะครับ นะครับ ผมจะมีน้ำตาก็เฉพาะคนที่ผมรักนับถือนะครับสำหรับคนที่ผมไม่ชอบหน้ายังไม่อยากจะมองเลย ใครจะเอาสองคนนี้ผมไม่เอาใจเขาใจเราออกมาขาออกมากล่าวหาเราเสียหาย จะให้ผมนิ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมโพสต์ ชุมชนเมื่อเก้าโมงเก้าชั่วโมงที่แล้ว แต่ต้นเหตุเนี่ยมันมาจากใคร ดึงผมก็มาแล้วมาใส่ร้ายผมแบบนี้มันสมควรไหม สาเหตุมาจากใครไปคิดเอาสุดท้ายผมก็โดนตลอด โพสต์นี้ให้สายปั่นตรงข้าม นะครับ ซึ่งผมโพสต์อยู่เมื่อวานนี้ก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ทันตะวันเข้ามาคอมเมนต์ หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆครับ นะครับ นะครับ ความผิดของตัวเองเนี่ย เท่ารูขุมขน นะครับ ความผิดของคนอื่นเนี่ย ใหญ่โตมโหฬาร นะครับ พวกมึงไม่เคยมองเห็นความผิดของพวกมึงเลย นะครับอีบรรดาที่มาใส่ร้ายผม นะครับ นี่ครับคือกระบวนการ นะครับ ที่จะกล่าวหาผม ว่าผมเป็นตัว ตัวสร้างเรื่อง นะครับ ตัวนู่นตัวนี่ แต่เสือกไม่เคยโทษตัวเอง นะครับ นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็คงจะไม่ขอโทษใครเพราะผมไม่ได้ผิดอะไร นะครับคงไม่มีคำขอโทษแล้วก็ พูดชัดแล้วนะครับ พูดชัดแล้ว นะครับการให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ